สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับห้องเรียนออนไลน์ชั้นอนุบาลปีที่ สามทับหนึ่ง พบกับคุณครูก้อย คุณครูละออทิพย์ กุกุนทศอีกครั้งนะคะ ในสัปดาห์นี้เด็กๆเรียนรู้ในหน่วยรักเมืองไทยค่ะ และในวันนี้เราจะเรียนรู้เรื่องอะไรนั้น เด็กๆลองสังเกตรอบๆตัวของคุณครูก้อยดูสิคะ ว่ามีอะไรบ้าง ใช่แล้วค่ะ รอบๆตัวของคุณครูก็คือบ้านนั่นเองค่ะ ในวันนี้นะคะเด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับบ้านไทยค่ะ
ซึ่งบ้านเรือนไทยก็จะต่างจากบ้านในปัจจุบันมากเลยนะคะเด็กๆ และในปัจจุบันนี้ก็ไม่ค่อยมีให้เห็นแล้ว เนื่องจากปัจจุบันมีวัสดุอุปกรณ์ในการก่อสร้างที่หลากหลาย และทันสมัยมากขึ้นนะคะ ทำให้การสร้างบ้านมีรูปแบบที่หลากหลายและทันสมัยกว่าในอดีตค่ะ การสร้างบ้านเรือนไทยในสมัยก่อน ส่วนใหญ่จะเป็นการสร้างเพื่ออยู่อาศัยนะคะ มีลักษณะเป็นบ้านไม้ใต้ถุนสูง เพื่อให้อากาศถ่ายเทได้สะดวก และยังช่วยป้องกันน้ำท่วมด้วยนะคะ เนื่องจากคนในสมัยก่อนนิยมปลูกบ้านใกล้แหล่งน้ำ เพราะจะได้ใช้ในครัวเรือน เพื่อการเพาะปลูก หรือการคมนาคมขนส่ง เพราะคนในสมัยนั้นจะใช้เรือในการเดินทางนะคะ และนอกจากนี้บ้านเรือนไทยในแต่ละภาคของประเทศไทยก็จะแตกต่างกันออกไปด้วยนะคะ ภาคใต้ ภาคใต้พื้นที่ส่วนใหญ่จะเป็นทะเลนะคะเด็กๆ ทำให้มีฝนตกชุกตลอดทั้งปี ลักษณะโดดเด่นของบ้านเรือนไทยทางภาคใต้ก็คือ หลังคาจะมีทรงสูง มีความลาดเอียง ลงเพื่อให้น้ำฝนไหลผ่านได้อย่างสะดวก ชายคาก็จะต่อยาวออกมาคลุมไปจนถึงบันไดเลยนะคะ ภาคเหนือ ภาคเหนือภูมิอากาศจะค่อนข้างหนาวเย็น พื้นที่ส่วนใหญ่จะโอบล้อมไปด้วยภูเขา ทำให้บ้านเรือนทางภาคเหนือถูกออกแบบมาให้มีลักษณะมิดชิด เพื่อป้องกันลมหนาว ผสมผสานกับความเชื่อและวัฒนธรรมท้องถิ่น ทำให้บ้านมีลักษณะเรียบง่าย ใช้วัสดุที่หาได้ในท้องถิ่น และเป็นบ้านแบบวัฒนธรรมล้านนา นิยมสร้างเป็นบ้านแฝดนะคะ และเป็นเรือนที่มีหน้าต่างน้อย เจาะช่องหน้าต่างแคบๆ ช่วยป้องกันลมหนาวจากภายนอก และรักษาความอบอุ่นภายในตัวบ้านด้วยค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หรือภาคอีสาน ในสมัยโบราณ คนในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มักจะสร้างบ้านตามที่ราบลุ่ม ที่มีแม่น้ำ ตามริมหนองบึงต่างๆนะคะ ถ้าพื้นที่ใดเป็นที่ราบลุ่มน้ำท่วมถึง ก็จะขยับขยายไปอยู่ตามโคกเนินต่างๆนะคะ รูปแบบเรือนไทยของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เสายกพื้นจะค่อนข้างสูงนะคะ ทำให้มีพื้นที่ใต้ถุนสูง และใช้สอยได้อย่างดี เช่นการทอผ้า เก็บไหหมักปลาร้า เป็นคอกเลี้ยงสัตว์ เก็บอุปกรณ์ทำไร่ทำนา และจอดเกวียนนะคะ และภาคกลาง ชุมชนในแถบภาคกลางจะนิยมปลูกบ้านริมน้ำ เนื่องจากภาคกลางเป็นพื้นที่บริเวณราบลุ่มแม่น้ำ มีแม่น้ำหลายสาย เช่นแม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำลพบุรี แม่น้ำป่าสัก ชาวบ้านจะมีความผูกพันและใช้ประโยชน์จากแม่น้ำ และสภาพอากาศที่ค่อนข้างร้อนอบอ้าวเกือบตลอดทั้งปี คนจึงนิยมปลูกบ้านริมน้ำกันนะคะ บ้านจะสร้างด้วยไม้เป็นเรือนชั้นเดียว เรียบง่าย มีการออกแบบให้ป้องกันความอบอ้าวของอากาศ ฝน และแสงแดดนะคะ โดยหลังคาจะมีลักษณะทรงสูง เพื่อให้ความร้อนจากหลังคาถ่ายเทสู่ห้องได้ช้า และทำให้น้ำฝนไหลลงจากหลังคาได้อย่างรวดเร็ว และไม่มีน้ำขังค่ะ เด็กๆสังเกตเห็นไหมคะว่าบ้านเรือนไทยในสมัยก่อนจะมีรูปแบบที่ต่างกันออกไป ในแต่ละภูมิภาคตามภูมิศาสตร์ที่ตั้งสภาพอากาศ รวมทั้งความเป็นอยู่ของผู้คนและวัฒนธรรมในแต่ละท้องถิ่นด้วยนะคะ บ้านเรือนไทยจะหาดูได้ยากแล้วนะคะในปัจจุบัน ถ้าเด็กๆอยากเห็นจะมีการสร้างจำลองให้เราได้ดูตามพิพิธภัณฑ์และอุทยานต่างๆ
เป็นยังไงบ้างคะ ได้ความรู้ไปเยอะแยะเลยใช่ไหมคะ เกี่ยวกับบ้านไทย ต่อไปเป็นภาระงานของเด็กๆค่ะ ให้เด็กๆสังเกตรูปบ้านไทยว่ามีรูปทรงอะไรบ้างนะคะ แล้วให้เด็กๆระบายสีรูปทรงให้ถูกต้องนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูต้องขอลาไปก่อนนะคะ เด็กๆรอติดตามนะคะว่าครั้งต่อไปคุณครูจะพาเรียนรู้เกี่ยวกับอะไร สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย